ไปแล้วครับส่งยาวครับ ส่งยาว อู้หลุดครับ ตามมากัดครับ หลุดแล้วตามมากัดดีครับ อู้ อะไรวะ เอา ดูครับมึนครับหลุดแล้วตามมากัดอีกรอบนี้ไม่พลาดครับ มันวัดไม่ได้ครับเพราะมันติดต้นไม้ มานะครับ มานะครับ ดูครับ โอ้ แบดยักษ์ครับ นี่ครับผม ว้าว สุดยอดครับผมออนเอ็นครับผม